ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิปวิดีโอ TikTok นะสำหรับคนที่มียอดวิวน้อยนะครับยอดการดูน้อยนะก็สามารถเพิ่มตามผมได้เลยนะฮะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-T นะ สวัสดีการเข้ามาก็ง่ายๆเลยสามารถ search ไปว่า KMM-T นะหรือจะคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ บริการเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาจะเราลงชื่อใช้นะคนที่มีรหัสสมาชิกเราสามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกนะด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นการสมัครสมาชิกก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลที่จริงมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้นะครับก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยนะครับทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะแต่ก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งนะฮะและทำกิจกรรมที่เขาให้เราทำไปด้วยเลยนะครับเพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติหรือบอทนั่นเองนะ แล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งาน Google ก็สามารถกดสมัครใช้งานด้วย Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลย การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งาน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปเลยนะฮะ กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะฮะ การกดลงชื่อใช้มาแล้วนะตอนนี้เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะให้คุณผู้ชมคลิกไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะฮะ ก็จะเป็นหน้าที่เราสามารถสั่งซื้อได้นะฮะก็นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยก็จะมีทั้ง Facebook นะ Instagram นะครับ TikTok YouTube Telegram Twitter นะครับ SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะก็เลือกที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับจากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราเลือกใช้หลายหมวดหมู่เลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยตรงนี้นะผมจะเลือกไปที่หมวดหมู่เพิ่มวิวนะตัวนี้นะก็เลือกไปเลย จากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้หลายบริการกันเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตัวนี้ผมจะเลือกไปที่เพิ่มวิว TikTok ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันก็จะเป็นคำอธิบายหรือไม่สำคัญบอกเรานะก็สามารถอ่านกันก่อนใช้งานได้เลยนะครับต่อมาจะมีการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok มาเลยก็ไป Copy ลิงก์ที่ต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวมานะครับก็ Copy ลิงก์บนมาเลยนะครับจากนั้นก็เอาลิงก์นั้นมาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยตัวนี้ในการสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย เป็นการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบนะได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตัวนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้เลยก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะฮะ ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นี่เองนะตอนนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นะฮะ ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะก็สามารถเติมเงินนะได้หลายช่องทางเลยก็จะมีช่องทางสแกน QR Code นะโอนเงินในสลิปนะ ชิวเพย์นะจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกตรงนี้ด้านล่างให้เราเลือกหลายช่องทางเลยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะฮะต่อมาจะเป็น Wallet นะและคริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะบิตคอยน์นะยูดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับส่วนวิธีการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะฮะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามานะก็จะขึ้นมากับเราได้เห็นเลย ว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นะฮะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับ จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอ จากตัวนี้ก็ได้เลยนะหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไปแล้วก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นนะเมนูแนะนำเพื่อนนะ ก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลย ก็เข้าไปที่แนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์แนะนำตัวนี้นะก็ให้ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลย แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับ ส่วนด้านตัวนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยนะฮะหรือว่า Play Store กับ App Store นะก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับติดต่อแอดมินนะถ้ามีปัญหาอะไรแล้วยอดไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถที่จะเข้ามานะติดต่อแอดมินเพื่อแก้ไขปัญหาได้เลย ก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือนะแล้วก็ช่องทาง add ไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับยอดวิวของเราก็อยู่ที่ 25 นะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลยนะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นเราหรือยังนะฮะตอนนี้ยอดวิวของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการหรือว่ากำลังประมวลผลอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อดใจรอสักครู่นะเขาจะดำเนินการให้เราสำเร็จเวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะ 10 นาทีหรือ 15 นาทีก็อดใจรอสักครู่นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเพื่อตามมาตอนที่ยอดวิวเพิ่มขึ้นมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับก็กลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้นะครับยอดวิวของเราการเพิ่มขึ้นมากับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 125 เลยนะถือว่าเพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะตัวนี้ก็รอไม่นานมากนะครับตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมากับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามา ในลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ